นานด้วยไปหอมแก้มเขา
เอ อ เป็นหอมแก้มเป็นไวรัลเลยค่ะ
moment นั้นคือยังไงคะโดนพี่มอสล็อกคอ
พี่เป็นตัวแทนของทุกคนที่อยากทำ
อ๋ออ๋อ แล้วเสียสละใช่ไหมครับพี่ตีนาเป็นเสียสละเป็นตัวแทนในการหอม
คะ จะว่าเสียสละเหรอเสียสละไม่ได้อะ
อ๋อ
พี่ออยเสียทรงเหมือนกัน
รู้ไหมคะว่าพี่ออยเขาปลื้มพี่ตินาอยู่แล้วด้วย
เออ
ทราบไหมคะ
ก็มีน้องเข้ามาบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่น้องน่ารักมากน่ารักมากๆก็แกล้งเขาแหละเพราะตอนแรกบอกกับมอสที่นาบอกกับมอสบอกมอส เดี๋ยวพี่ขึ้นเพลงนี้นะคือเราอยู่ด้วยกัน4 คนใช่ไหม แต่ว่าออยก็จะอยู่ขอบนอก แล้วที่นาออกไปเนี่ยก็ต้องรีบแป๊บนึงนะก็ต้องเข้าเพลงที่นาแล้วแล้วบอกมอสเดี๋ยวพี่ออกไปตรงนี้มอสออยเข้ามาใกล้ๆพี่นิดนึงนะแต่ไม่ได้บอกให้เขาล็อกนะบอกผลักมาใกล้ๆนิดนึงนะเดี๋ยวพี่จะหอมออยอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่ออยก็เกือบจะร้องเพลงไม่ถูกเหมือนกันนะครับพี่นาใช่
พี่ออยไปต่อไม่ได้เลย
จริง
ค่ะ
เขินแบบเขินจริงๆพี่ออย
เราเขินไหมครับสำหรับตัวเราเองที่ใช่แบบที่ได้ที่หน้าหอมเขา
เราเหรอ
หอมเขา
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เขิน ไม่เขิน
ได้เห็นคลิปใช่ไหมคะที่
เห็นแบบเยอะมากคนส่งมาให้ที่นาเยอะมากเลยแล้วก็บอกแต่ก็น่าเขาก็น่ารักนะเขาก็น่าหอมไป
เออ
เหมือนเขาก็พูดบนคอนเสิร์ตเหมือนกันว่าแบบเขาแบบปลื้มพี่ตินามาก
จริงอ๋อ ขอบคุณมากเลย
หลังเวทีได้มีการพูดคุยหรือเขามาคุยอะไรกับพี่ตินาบ้างไหม
น่ารักมาก ไม่มีค่ะก็หลังเวทีพอจบงานปุ๊บก็มีถ่ายรูปรวมกันแล้วก็ก่อนกลับบ้านก็มีถ่ายรูปแบบเราทุกคนนักร้องทุกคนก็จะถ่ายรูปคู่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 กันอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาก็โพสต์เหมือนว่าเขากรี๊ดแล้วใดๆ
เออ เขาบอกรักเราด้วย
เหรอ
ใช่
ฮะเหรอ
ใน
เราประสบความสำเร็จในการได้มา
ในไอจีบอกรักพี่ตินา
เจอแล้วก็ได้พบเจอคน
อ๋อ
ในไอจีพี่ตินา
ไม่หรอกนะตินาเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตที่แบบ มันไม่ได้เครียดนะมันเป็นคอนเสิร์ตที่เหมือนกับว่ามันเป็นปาร์ตี้สังสรรค์แล้วก็มารวมตัวแล้วก็มาแบบมาทำความรู้จักแล้วก็มา อะไรนะเขาเรียกอะไร กระชับสัมพันธไมตรีอะไรอย่างเงี้ยระหว่างสองค่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มันเป็นอะไรที่ดีมากๆซึ่ง เราทำงานเองที่น่าเชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยก็ต้องแบบว่า น่าจะ enjoy กับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะ
ถือว่าต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยนะครับ
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ต้องซ้ำ
ประวัติศาสตร์
ต้องซ้ำเอ๊ะหรือเราต้องซ้ำอีกเหรอ
เออ
ไหวไหมคะซ้ำอีกที
ได้สิคะ
ปีหน้าถ้าเกิดปีหน้ามีอีกก็พร้อมไหมครับ
ได้ ถ้าปีหน้าพร้อมแต่ว่าตินาจะต้องพร้อมตัวเองทำตัวเองให้พร้อมก่อนสำหรับสิ้นปีนี้เพราะสิ้นปีนี้เดี๋ยวตินาจะมีโชว์ของตินา
ใช่
เป็น
เห็นมีคอนเสิร์ตเดี่ยวใช่ไหมคะพี่นา
ค่ะ
จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวด้วย
คอนเสิร์ตเดี่ยวสิ้นปีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ขอเวลาพักประมาณ 2-3 วันเพราะว่านี่ตั้งแต่คอนเสิร์ตเราไม่ได้หยุดเลยคือแบบนอนน้อยมาก <laughs> ก็เลยบอกอ่ะเดี๋ยวอีก2 วันปุ๊บเราก็ต้องกลับเข้า routine เดิมแล้วก็คือการเข้ายิมออกกำลังกายกินอาหารอะไรของเราอะไรอย่างเงี้ย
เป็นการ comeback คอนเสิร์ตเดี่ยวในรอบกี่ปีครับสำหรับตัวเอง
โอ้น่าจะ5 ปีมั้ง น่าจะนะเพราะว่าหลังจากมี20 ปีแล้วก็มี Christina Kingdom ก็อันนี้จะเป็นอันที่3
จริงๆแฟนๆเขาเรียกร้องกันขนาดไหน
ก็จริงๆแล้วเนี่ย plan นี้มันมีมาเป็นปีแล้วแหละแล้วมันจะมีติดช่วงโควิดช่วงอะไรมันก็เลยแบบเลื่อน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 มาเรื่อยๆแต่ว่าสิ้นปีนี้น่าจะได้ชมกันแน่นอนค่ะ
มันจะพิเศษกว่า
เป็นคอนเสิร์ตท้ายปีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันจะพิเศษกว่าครั้ง
มันพิเศษยังไงคะ
ก่อนยังไงบ้าง
ก่อนๆที่พี่ตินาเคยเล่นมาอย่างเงี้ย
5 ปีความคิดถึง
ก็ต้องไปดูแล้วต้องบอกกับตินาว่ามันพิเศษยังไงแล้วก็มันต่างกันยังไง
หรือจะมี
<laughs> เพราะว่าในส่วนของตินาแล้วเนี่ยในทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็พยายามเต็มที่อยู่แล้วอย่างที่คนเห็นว่าแต่ละโชว์เราตินาออกมาเนี่ยตินาก็พยายามที่จะแบบ ถึงจะไม่ใช่เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของตินาเนี่ยตินาก็อยากให้มันมีความใหม่มีความอะไรที่มันต่างจากโชว์ที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่าเต้นหรือว่าอะไรเนี่ยคือ อย่างครั้งเนี้ยคือพูดง่ายๆ ตินาซ้อมเยอะมากนะ เพราะว่าเราต้องการให้ท่าเต้นมันแตกต่างคือเปลี่ยนท่าและ 90% เนี้ยคือจะเป็นท่าใหม่เลยอาจจะมีเก็บท่าที่เป็นท่าจำของแต่ละเพลงนอกนั้นนี่คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้แบบการฝึกซ้อมแล้วก็การแบบว่า
ใช้ร่างกายเยอะเหรอครับ energy เยอะ
มากพอสมควร
การดูแลพี่ตินาในวัยขนาดเนี้ยค่ะมันต้องแบบทำยังไงให้รู้สึกว่าเวลาขึ้นเวทีต้องเต้นได้100%เหมือนเดิม
มันไม่ใช่ทำวันนี้แล้วทำได้นะเราถึงบอกว่าตินาเตรียมตัวมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยตินาก็เข้ายิมอาทิตย์ละ 2-3 วันตินา cardio อยู่ที่บ้านอาทิตย์ละ6 วันครั้งละชั่วโมงทุกเช้าตื่นมาสิ่งแรกกินกาแฟเสร็จปุ๊บขึ้นเครื่อง cardio ชั่วโมงนึงเลยแล้วก็ขอบคุณมากที่มีซีรีส์ให้ตินาดูระหว่างชั่วโมงนึงถ้าไม่งั้นมันคงตายแน่ๆเลยคือทุกวันอ่ะอาทิตย์ละ6 วันนะตินาจะขึ้นเครื่องเดิน
คือเหมือนเรามีเป้าว่าเราแก่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว ไม่ได้ค่ะอายุเพียงตัวเลขเราไม่พูดว่าเราแก่
เออ
เราต้องบอกว่าเราจะทำยังไงให้เราแบบว่าโตขึ้นโดยที่เป็นคนที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพมีสุขภาพที่ดีที่นาเน้นตรงนั้นมากกว่าเพราะที่นาคิดว่าการอายุมากอะสมัยนี้มันเป็นเรื่องที่
ตั้งตัวรุ่นเลยใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นต้องพูดถึงแล้วเรามาดูเรื่องการดูแลสุขภาพดีกว่าที่ให้ความสำคัญกับตรงนี้มากกว่า ไม่มีใครหนีได้การอายุมาก
เรามีเคล็ดลับยังไงครับ
ใช่ไหม เราก็เคย15เราก็เคย 20เราก็เคยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราจะทำยังไงที่จะดูแลตัวเองให้แข็งแรงให้สุขภาพดีแล้วก็มีความสุขอันนี้ที่นายคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
เออ
คือเราไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยไม่ใช่แค่ภายนอกนะที่นายคิดว่า ถ้าเรามีความสุขเราแข็งแรงข้างในแล้วเนี่ยมันก็จะ ออกมา
เออ
แล้ว
แล้วเคล็ดลับภายนอกล่ะคะเราภายนอก
ภายนอก ภายนอกดูแลยังไงบ้าง
ดูแลบำรุงไหมคะแบบว่า
การเติมเต็มอะไรอย่างเงี้ย
ตินาเชื่อว่าหลายคนคงรู้อยู่แล้วว่าตินาเป็นคนดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็กนะคะเรื่องผิวพรรณอันนี้ตินาให้ความสำคัญมากโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพผิว การดูแลความสะอาดผิวการอะไรอย่างเงี้ยและตินาต้องบอกเลยตินาเป็นคนที่เข้าคลินิกน้อยมาก นะคะตินาเป็นคนที่ น้อยมากๆอ่ะพูดง่ายๆคือเราจะเน้นการดูแลสุขภาพผิวมากกว่า จากอาหารการกินการพักผ่อนการออกกำลังกายแต่ว่าถ้าหากว่าเราจะทำอะไรกับหน้าเราแล้วเนี่ยที่นาเชื่อว่าทางทุกคนก็ต้องให้ความสำคัญว่ามันปลอดภัยหรือเปล่า
อย่างเรา save หุ่นสตาร์ฟหุ่นอย่างเงี้ยไว้กี่ปีละ
หุ่นก็ไม่ได้สตาร์ฟมากนะ <laughs> มันก็ยังมีเป็นช่วงๆแต่ว่า อย่างที่บอกตินาไม่ได้โฟกัสว่าตินาจะต้องผอมเพราะว่าตินาผอมมากไม่ได้เพราะว่าเราไม่ใช่เด็กแล้วนะคะถ้าผอมมากปุ๊บหน้าตินาจะไปก่อน ตินาให้เน้นความสำคัญของ การมี shape มากกว่าเราต้องมี shape เป็นผู้หญิงเราต้องมีของ มันต้องมี curve มันต้องมีอะไรนิดนึงแล้วก็ต้องสุขภาพดู healthy ได้ความสำคัญตรงนั้นมากกว่า
พี่แม่ครับขออนุญาตถามเรื่องคอนเสิร์ต guest นะครับแขกรับเชิญอะไรอย่างเงี้ยขนมาแน่นไหมครับ
อันไหนนะ
คอนเสิร์ตเดี่ยวค่ะ
คอนเสิร์ตเดี่ยวคอนเสิร์ตเดี่ยว
ปลายปีอะค่ะ
แขกรับเชิญขนมาขนาด
ก็ต้องรอชมว่าจะเป็นใคร
จะมีดีลคนที่เราไปหอมแก้มไหมครับให้มา
ไม่รู้ต้องรอชม
จะมีแบบว่าคาดไม่ถึงไหมคะ
ฮะ
จะมีแบบ
ก็ ต้องรอชมบอกไม่ได้ค่ะแต่ว่ามันมีที่อยู่ในหัวเราอยู่แล้ว
เออ
ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะการเตรียมงานใดๆการเตรียมงานได้กี่
อะไรนะ
คอนเสิร์ต
ตอนนี้ก็คือมีการวางภาพของโชว์เรียบร้อยนะคะแล้วก็การเลือกเพลงเรียบร้อยแล้วนะคะก็ตอนนี้ ต้องบอกก่อนเลยว่าปีนี้มันมีคอนเสิร์ตเยอะมาก แล้วก็คนที่ ดูแลตรงนี้เขาก็ส่วนใหญ่เขาก็ทำตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องแบบว่า plan ล่วงหน้านิดนึงแล้วก็ให้การบ้านที่เขาทำส่วนของตินาก็ทำในการบ้านในส่วนของตินาคือการดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงเพื่อที่จะโฮโชว์ได้3ชั่วโมงเพราะว่าปกติเนี่ยเราคอนเสิร์ตถ้าเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวเนี่ยเราต้องอยู่ให้ได้ประมาณ3ชั่วโมง นะคะแล้วก็ ไม่รู้อ่ะมันคือมันจะค่อยๆมาเป็นตาม step ว่าโอเค5 เดือน4 เดือนจะต้องทำอะไรอะไรเงี้ยที่นายจะเป็นคน plan ตัวเองแบบนี้มากกว่า
อันนี้ลงไปดู
นะคะ
detail ทั้งหมดด้วยตัวเองเลย
ใช่ค่ะ
เขาวันนี้ครับพี่ตินา
ได้วัน
ได้แล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวว่าต้องทาง
ให้รอแถลง
confirm
ใช่
อีกทีหนึง
ขอบคุณครับแต่ปลายปีแน่นอน
ปลายปีค่ะเจอกัน
ขอบคุณมากค่ะคุณนาขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ